ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพามาชมตลาดข้างทางครับ เป็นตลาดขายอาหารป่าครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตครับ เมืองจำพร หรือทางไปพระธาตุโพนนั่นเองครับ ก่อนถึงพระธาตุโพนก็ประมาณ 10 กว่ากิโลครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเลาะชมอาหารของป่าไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ
หนู 20,000 เต่า เป็นโตบ่ 20,000 บ่ อันนี้ขายจังได๋นี่
300,000
300,000 เบิดถุงมันจักโต
โตละ 300,000
300,000 โอ้ งูสิงว่ะ แมงเนาะ
มันยังเนาะ ถ้าแมงไม้บ่
แมงแคง แมงแคงก็มีเด้ แมงแคงก็มี นม 900,000 ตัวนี้ว่ะ อันนี้ลูก
อันนี้แม่มัน แม่มันละได้เป็นโต เป็นโตเป็นจังซี่นะ
โอ้ เขาเฮ็ดหยังกิน
แม่มันละเขาอันอัดหูมันละเขาก็ได้ฉีดน้ำไปแล้วมันตาย
อ๋อ
ลูกมันละเขาขุดเอา
เพิ่นโตหยังนี่
เห็น
หิน
เห็นหอมอันนี้
เห็นหอม
แม่น เห็นที่ว่ามัน
ไปเฮ็ดจังได๋เอา
เห็น
เขาเจ้าไปอันนั้นเอา ไปกานเอา
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือกัน บาง ขายตัวเท่าไหร่นี่
ตัวละแสนน่ะ
ตัวละแสน
ตัวละ 200
อ๋อ บาง ก้อย โอ้ นี่ เขาเรียกหลิ่น หลิ่น ตัวนิ่ม ขายตัวเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ 800,000
800,000 อันนี้ล่ะ
ตัวนี้ตัวละพัน
เอิ้นหยังนี่
ตัวบาง
บาง โอ้ บางใหญ่ โอ้ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็บางตัวน้อย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ โอ้
ต้องกินหมด
ตัวหลิ่น
กินหมด
น้ำเพิ่งเหรอแม่ ขวดตุกเท่าไหร่นี่
แสน
ตุกแสน
50,000.
ตัวน้อย 50,000
ของแท้ บ่แม่นของปลอม
ของแท้
ของแท้แน่นอน แม่บ่ได้ตั๋ว แม่ก็
แม่หาเองวะ
หาเอง เห็นแล้วก็ให้ลูกไปเอา ทางต้นไม้สูง
กล้วยปิ้ง โน่น โอ้ งูสิงเนาะ เขาเอิ้นตลาดหยังแม่ อยู่นี่ ฮะ ตลาดน้อยปลาไหล